สวัสดีครับ ผม BeeRachata นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลอยกระทงกันนะครับ ซึ่งวันนี้วันลอยกระทงตรงกับวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 นะครับ ในปฏิทินสากลก็ตรงกับเดือนพฤศจิกายนนะครับ นี่ครับเป็นวันพระใหญ่เลยนะครับขึ้น 15 ค่ำเดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงนะครับ จะไปที่วัดไหนก็รอติดตามกันนะครับผม แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ วัดพิบูล ธรรมนะครับ ที่เราจะมาลอยกระทงกันนะครับ วันนี้คนเยอะมากเลย นี่นะครับ จุดที่เราจะมาลอยกระทงกันนะครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อกระทงกันก่อนนะครับ ในนี้ก็มีฉายหนังกลางแปลงด้วยนะครับผม ในวัดพิบูลธรรมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะตามไปซื้อกระทงกันก่อนนะครับ ข้างในวัดนี้เขาก็มีของขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวไปหาซื้อ กระทงกันก่อน โอ้มีของขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ คนเยอะมากเลย ผมมางานลอยกระทง เดี๋ยวก่อนจะลอยกระทงเราเดี๋ยวเราไปเข้าไปทำบุญกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปทำบุญก่อน เดี๋ยวก็ไปซื้อจับซื้ออย่างงี้ สนใจเสื้อผ้าเยอะ <laughs> โอ้โหสนใจเสื้อผ้าค มัดละ100เฮ้ยมัดตั้งหลายตัวนะหนู ของถูกก็มีนะครับมัดนี่เสื้อ โปโลเสื้อคอกลมนะครับ นี่ตัวอย่างเสื้อครับนี่ ตัวอย่างเสื้อมัดละ100ครับ มัดมีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7ตัวครับ1มัดมี7ตัวครับมัดละ100นะครับ เป็นเสื้อยืดนะครับเสื้อยืดคอกลมนะครับ มีวันนี้วันเดียวนะครับวันลอยกระทงนะครับ ครับแล้วก็ซื้อเรียบร้อยครับ เสื้อ7ตัวครับ100 บาทครับแพ็ค1มัดครับ เดี๋ยวจะไปหาทำบุญกันก่อนนะครับ ก่อนจะไปลอยกระทงกัน เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนจะมีที่ทำบุญหรือเปล่า ตรงนี้ก็มีกิจกรรม อะไรเนี่ย มีบรตีศิษย์ยโสธรนะครับ น่าจะเป็นรำวงกันหรือเปล่า โอเคตอนนี้เราก็ไปซื้อกระทงกันเลยนะครับ พอดีในแถวนี้เขาไม่มี ชุดสังฆทานให้ถวายนะครับ เลยไป ซื้อ กระทงดีกว่ามาลอยกระทงกัน ถ้าเรามาเป็นคู่อยู่แล้วเราก็เลือกซื้อกระทงแค่ กระทงเดียวนะครับ ถ้าใครไม่มีคู่ก็ซื้ออันเดียว เหมือนกันครับ แต่สิ่งที่ต้องใส่ไปในกระทงก็คือเศษผมเศษเล็บ และก็อธิษฐาน ขอพร ขอบ อโหสิกรรมแก่พระแม่คงคาครับ ที่ให้เราได้ใช้ น้ำดำรงชีวิตดื่มกิน อุปโภคบริโภคนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาซื้อกระทงกันครับ ขออนุญาตนะครับ ไงพวก ไหมครับรับกระทงไหมครับ แม่ค้าเราไม่ว่าง <laughs> ก็แม่ค้าก็ขายกระทงด้วยขายหอยทอดด้วยนะครับ โอ้หนังหลังฉายครับกระทงครับกระทง
อ๋อกระทงนู่นเลยค่ะ
อ๋อขออนุญาตโน้นนะ ตอนที่เอาสีดาวเรืองนะครับเราดาวเรืองก็ได้ชีวิตได้รุ่งเรืองนะครับ กระทง ตอนนี้หนังเริ่มฉายแล้วนะครับหนังกลางแปลง นะครับจุดที่เราต้องมาลอยกระทงกันนะครับเป็นในสระน้ำของวัดพิบูลหัตถธรรมนะครับ เดินดีๆนะครับคงจะลื่นตกคลองตกสระก่อนนะครับ คือน้ำมันไม่ไหลครับน้ำมันนิ่งอยู่กับที่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรก็เป็นแม่น้ำคงคาเหมือนกันนะครับ
ว่าแต่เขาลื่นดู
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรา มาทำเอาเส้นผมมาใส่ ในกระทงกันก่อนนะครับ
อย่า ดูดได้แล้ว
ตอนนี้เราก็เอาสิ่ง ที่อยู่ในร่างกายของเราใส่ในกระทงไปแล้วนะครับตอนนี้เราจะจุดเทียนแล้วก็อธิษฐานกันนะครับ จุดเทียนจุดธูปนะครับ ตอนนี้เราก็จุดธูปจุดเทียนเรียบร้อยนะครับ
อธิษฐาน
ก็อธิษฐาน แด่แม่พระคงคาลูกขออโหสิกรรมที่ลูกได้ล่วงเกินทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดีที่ทำลงไปกับแม่น้ำคงคา ขอสิ่งที่ไม่ดีในตัวลูกได้ลงไปกับแม่น้ำและขอคืนกลับมาด้วยสิ่งที่ดีให้กับตัวลูกทั้งสอง ขอให้ชีวิตลูกได้มีความร่ำรวย แคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอมีเงินทองไหลมาเทมาทำงาน สิ่งใดขอให้สมดัง หวังดังปรารถนาช่วยเถิดสาธุ ครับตอนนี้ก็อธิษฐานเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็ ลอยเลยนะครับ ลอยเลยนะครับกระทงลอยนะครับ ตอนนี้ลอยไปแล้ว น้ำในสระมันไม่ไหลมัน
ติดเหงื่อ
เคลียร์ดิ หาที่เคลียร์หน่อย มันก็อยู่แค่ขอบนี่แหละ เนี่ยคนมาลอยเยอะแยะเลยครับ มันแอ่งสระครับน้ำมันไม่ไหลนะครับ
นั่นแหละคนมันลอยมันก็ติดขัดไปหมดเหมือนชีวิตเจ้าของเลยรู้อยู่มันหลงแต่ยังไปลอยเฉยเลย
ครับอยู่ที่ก็พอ
มันติดขัดมาตัวเองเลยนะเนี่ย
น้ำมันไม่ไหลน้ำมันนิ่งอยู่กับที่
ข้าแต่คงคาลูกขอวันทาผู้ประทีปกระทง พระแม่คงคามีความเมตตา
เขี่ยไปแล้วครับเขี่ยกระทงไปแล้ว
ต่อ สูงส่ง
ติดขัดมาก
กายจึงยืนยง ชุ่มชื่นยืนนาน
ครับ ตอนนี้ก็รอกันเสร็จแล้วนะครับ ทางด้าน ตรงสระน้ำก็จะมี หนังกลางแปลงนะครับนี่ หนังกลางแปลงมีคนนั่งดูกัน4 คนนะครับ
พระแม่คงคากำเนิดจากฟ้าโปรยปลายลง
นี่ หนังเก็บประวัติ
มาเป็นกระแสธาร
การลอยกระทงนะครับแม่คงคา
เกิดเป็นแม่น้ำหลายงามขนานเป็นวังยมน่านเป็นเจ้าพระยา ท่าจีนตาปี โลกทั้งหลาย
คลิปลอยกระทงในวันนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เดินทางค้าขาย สำเร็จกิจจา
ในวันนี้ก็
นำน้ำมากิน
ขอ สวัสดีคร
นำน้ำมาใช้
ั บบ๊ายบายนะครับผมครับ
ได้ดังอารมณ์